ทุกขสัจจะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจจะเป็นอย่างไร แม้ชาติ ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความชรา ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้มรณะ ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะ ความโศก ปริเวทะ ความร่ำไรรำพัน ทุกข์ ความไม่สบายกาย โทมนัส ความเสียใจ และอุปายาสะ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบสัตว์และสังขารซึ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารซึ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ สัตว์ปรารถนาสิ่งใดย่อมไม่ได้ แม้ข้อที่ไม่สมประสงค์นั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้า ขันธ์ประกอบด้วยอุปาทาน คือความถือมั่น เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชาติ ความเกิด เป็นอย่างไร ความเกิด เกิดพร้อม คือมีอายตนะบริบูรณ์ ความหยั่งลง คือเป็นชลาพุชะ หรืออัณฑชะปฏิสนธิ ความบังเกิด คือเกิดในกำเนิดต่างๆ ความเกิดจำเพาะ คือเป็นโอปปาติกะปฏิสนธิ ความปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ ความได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆ ของสัตว์เหล่านั้น อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่าชาติ ความเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชรา ความแก่เป็นอย่างไร ความแก่ ความคร่ำคร่า ความที่ฟันหลุด ความที่ผมหงอก ความที่หนังหดเหี่ยวเป็นเกลียว ความเสื่อมแห่งอายุ ความแก่ง่อม แห่งอินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆ เป็นของสัตว์นั้น อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า ชรา ความแก่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณะ ความตายเป็นอย่างไร ความจุติ ความเสื่อมไป ความแตกทำลาย ความหายไป มฤตยู ความตาย ความทำกาละ ความแตกแห่งขันธ์ ความทิ้งซากศพไว้ ความขาดไปแห่งชีวิตรินทรีย์ จากหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้น อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่ามรณะ ความตาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โสกะ ความแห้งใจเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความโศก ความเศร้าใจ ความแห้งใจ ความแห้งผาก ณ ภายใน ความโศก ณ ภายในของสัตว์ ผู้ประกอบด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง และผู้ที่ความทุกข์อันใดอันหนึ่งมาถูกต้องแล้ว อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า โสกะ ความแห้งใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเวทะ ความร่ำไรรำพันเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความคร่ำครวญ ความร่ำไรรำพัน กิริยาที่ร่ำไรรำพัน ความที่สัตว์ร่ำไรรำพัน ของสัตว์ผู้ประกอบด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง และผู้ที่ความทุกข์อันใดอันหนึ่งมาถูกต้องแล้ว อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า ปริเวทะ ความร่ำไรรำพัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกข์ ความไม่สบายกายเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์เกิดในกาย ความไม่ยินดีเกิดในกาย เวทนาไม่ดีเป็นทุกข์ เกิดแต่สัมผัสทางกายอันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่าทุกข์ ความไม่สบายกาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทมนัส ความเสียใจเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์เกิดในใจ ความไม่ดีเกิดในใจ เวทนาไม่ดีเป็นทุกข์ เกิดแต่สัมผัสทางใจ อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่าโทมนัส ความเสียใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปายาสะ ความคับแค้นใจเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความแค้น ความคับแค้น ความที่สัตว์แค้น ความที่สัตว์คับแคบ ของสัตว์ผู้ประกอบด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง และผู้ที่มีความทุกข์อันใดอันหนึ่งมาถูกต้องแล้ว อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า อุปายาสะ ความคับแค้นใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความประสบสัตว์และสังขารซึ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อารมณ์เหล่าใดในโลกนี้ ซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนา ไม่เป็นที่รักใคร่ ไม่เป็นที่ปลื้มใจ คือรูป เสียง กลิ่น รส และอารมณ์ที่พึงถูกต้องด้วยกาย ย่อมมีแก่ผู้นั้น อนึ่ง หรือชนเหล่าใดที่ใคร่ต่อความฉิบหาย ใคร่สิ่งที่ไม่เกื้อกูล ใคร่ความไม่สำราญ และใคร่ความไม่เกษม จากเครื่องประกอบแก่ผู้นั้น ความไปร่วม ความมาร่วม ความประชุมร่วม ความระคนกับด้วยอารมณ์และสัตว์เหล่านั้น อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า ความประสบกับสัตว์และสังขารซึ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารซึ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อารมณ์เหล่าใดในโลกนี้ ซึ่งเป็นที่ปรารถนา เป็นที่รักใคร่ เป็นที่ปลื้มใจ คือ รูป เสียง กลิ่น รส และอารมณ์ที่พึงจะถูกต้องด้วยกาย ย่อมมีแก่ผู้นั้น อนึ่ง หรือชนเหล่าใดที่ใคร่ต่อความเจริญ ใคร่ประโยชน์เกื้อกูล ใคร่ความสำราญ และใคร่ความเกษมจากเครื่องประกอบแก่ผู้นั้น คือมารดาหรือบิดา พี่ชาย น้องชาย หรือพี่หญิง น้องหญิง มิตร หรืออำมาตย์ หรือญาติสายโลหิต ความไม่ไปร่วม ความไม่มาร่วม ความไม่ประชุมร่วม ความไม่ระคนกับด้วยอารมณ์และสัตว์เหล่านั้น อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารซึ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ปรารถนาสิ่งใดย่อมไม่ได้ แม้ข้อที่ไม่สมประสงค์นั้น เป็นทุกข์อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราพึงเป็นผู้ไม่มีความเกิดเป็นธรรมดาเถิด อนึ่ง ขอความเกิดอย่ามีมาถึงแก่เราเลย ดังนี้ ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ตามความปรารถนาโดยแท้ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. สัตว์ปรารถนาสิ่งใดย่อมไม่ได้ แม้ข้อที่ไม่สมประสงค์นั้นก็เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราพึงเป็นผู้ไม่มีความแก่เป็นธรรมดาเถิด อนึ่ง ขอความแก่อย่ามีมาถึงเราเลย ดังนี้ ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ตามความปรารถนาโดยแท้ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ที่มีความเจ็บเจ็บไข้ไข้เป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราพึงเป็นผู้ไม่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเถิด อนึ่ง ขอความเจ็บไข้อย่ามีมาถึงแก่เราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ตามความปรารถนาโดยแท้ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราพึงเป็นผู้ไม่มีความตายเป็นธรรมดาเถิด อนึ่ง ขอความตายอย่ามีมาถึงแก่เราเลย ดังนี้ ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ตามความปรารถนาโดยแท้ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ที่มีโสกะ ปริเวทะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะเป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราพึงเป็นผู้ไม่มีโสกะ ปริเวทะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ เป็นธรรมดาเถิด อนึ่ง ขอโสกะ ปริเวทะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ อย่ามีมาถึงแก่เราเลย ดังนี้ ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ตามความปรารถนาโดยแท้ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยย่อ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์อย่างไร นี่คือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยย่อเหล่านี้ที่กล่าวว่า อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า อริยสัจคือทุกข์